เจ้าแม่กวนอิม ตอนที่สอง การทดสอบจากฟ้า แสงจันทร์คืนนั้นยังคงอาบทั่ววิหารเก่า เจ้าหญิงเหมียวซ่านนั่งสงบนิ่ง มือประนม ดวงใจสงบเย็นราวสายน้ำ เสียงจักจั่นร้องระงมผสมกับเสียงลมพัดเบาๆ จากช่องหน้าต่างไม้ผุพัง ในขณะที่คนทั้งวัดหลับใหล นางยังคงภาวนาเงียบๆ ด้วยหัวใจมั่นคง ไม่ใช่เพื่อขอให้ตนเองหลุดพ้น แต่เพื่อขอให้ผู้ที่ทุกข์ยากในโลกนี้ได้พบแสงแห่งความหวัง คืนนั้น จู่ๆ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ประตูวิหารเปิดออกเอง เปลวเทียนไหวแรงก่อนดับวูบไป เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องกระทบเศียรพระพุทธรูป และในเงามืดนั้น ปรากฏเงาร่างหนึ่งในชุดขาวบริสุทธิ์ ดวงตาเปล่งประกายอ่อนโยน หญิงผู้มีใจเมตตา เสียงนั้นเอื้อนเอ่ย เจ้าได้รับการทดสอบจากฟ้า จะเลือกหนทางแห่งการเสียสละ หรือจะหันกลับไปสู่ความสุขของโลกี เหมี่ยวซ่านนิ่งไปครู่ ก่อนยิ้มอย่างสงบ หากข้าได้เห็นผู้คนไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป ต่อให้ต้องสูญเสียทุกสิ่ง ข้าก็ยินดี ร่างนั้นพยักหน้าเบาๆก่อนสลายหายไป ทิ้งไว้เพียงกลีบดอกบัวขาวลอยกลางอากาศ รุ่งเช้ากษัตริย์รับสั่งให้จับเหมี่ยวซ่านกลับไปเฝ้า พระองค์พิโรธยิ่งนัก เพราะได้ข่าวว่านางปฏิเสธคำสั่งอีกครั้ง เจ้ารู้หรือไม่ว่าการไม่เชื่อฟังคำบิดาเท่ากับดูหมิ่นสวรรค์ แต่เหมี่ยวซ่านกลับคุกเข่าลง ตอบอย่างอ่อนโยน หากสวรรค์มีจริง พระองค์คงไม่ต้องบังคับให้ลูกทำสิ่งที่ขัดกับหัวใจ ถ้อยคำของนางทำให้กษัตริย์สั่นด้วยโทสะ สั่งให้ลงโทษนางโดยทันที แต่เมื่อดาบของเพชฌฆาตเงื้อขึ้น ท้องฟ้าก็พลันมืดครึ้ม ฟ้าร้องสนั่น สายฟ้าฟาดลงกลางลานวัด ดาบในมือเพชฌฆาตแตกกระจายเป็นเศษเหล็ก กษัตริย์และผู้คนพากันตกตะลึง ส่วนเหมียวซ่านยังคงหลับตาภาวนาโดยไม่หวั่นไหว วันเวลาผ่านไป ความทุกข์ยากในแคว้นเริ่มทวีขึ้น โรคร้ายระบาด น้ำแห้งแล้ง ฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนสิ้นหวัง ร้องไห้ขอความเมตตาจากสวรรค์ คืนหนึ่ง เหมียวซ่านนั่งภาวนาอยู่ที่เรือนกักขัง เธอได้ยินเสียงคร่ำครวญจากผู้คนรอบเนืองผ่านสายลมมา ข้าไม่อาจทนนิ่งเฉยอีกต่อไป เธอพึมพำเบาๆ เธอหันหน้าไปทางทิศตะวันออก พนมมือและกล่าวว่า หากชีวิตของข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ ขอให้ร่างนี้เป็นเพียงสะพานแห่งเมตตา ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าก็พุ่งขึ้นจากร่างของนาง ผืนดินสั่นสะเทือน น้ำพุผุดขึ้นกลางลานวัด ผู้คนวิ่งกรูเข้ามาเห็นภาพตรงหน้า ร่างของเหมียวซ่านหายไป เหลือเพียงดอกบัวขาวบริสุทธิ์บานอยู่แทน และในวันรุ่งขึ้น โรคร้ายที่แพร่ระบาดทั่วแผ่นดิน ก็หายไปอย่างปาฏิหาริย์ ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วราชอาณาจักร มีผู้เห็นหญิงในชุดขาวลอยอยู่บนสายน้ำ มือหนึ่งถือดอกบัว อีกมือหนึ่งโปรยละอองแสง คลื่นทะเลสงบลง เด็กที่ป่วยหนักฟื้นขึ้น ผู้คนต่างเรียกนางว่า เจ้าแม่กวนอิม เทพีแห่งความเมตตา กษัตริย์เมื่อทราบข่าว น้ำตาแห่งสำนึกไหลริน พระองค์รู้แล้วว่า ความรักของบุตรีนั้นบริสุทธิ์กว่าอำนาจใด และสำนึกในบาปของตนทำให้พระองค์สร้างวัดถวายแด่เจ้าแม่กวนอิม เพื่อเป็นเครื่องสำนึกในความผิด ข้อคิดจากตอนที่สอง ความเมตตาแท้จริงไม่ได้เกิดจากความสงสารเพียงชั่วครู่ แต่จากความกล้าหาญที่จะเสียสละเพื่อผู้อื่น ความดีมักถูกทดสอบด้วยความทุกข์ หากเราผ่านพ้นได้ ใจเราจะสว่างยิ่งกว่าก่อน และสุดท้าย ความศรัทธาไม่ใช่การเงยหน้าร้องขอจากฟ้า แต่คือการก้มหน้าทำความดี แม้ไม่มีใครมองเห็น ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปของเรื่อง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้กล่าวถึงเรื่องเล่าความเชื่อและตำนานเพื่อความบันเทิง มิได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง